สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา แจ้งข่าวนะครับว่า มีเงินเข้านะครับ โอนรอบ2นะครับ ธกส.สำหรับกลุ่มนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นกลุ่มอะไรนั้นนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง มีเงื่อนไขหรือไม่ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันนะครับ ผมก็ อยากจะ สอบถามพ่อแม่พี่น้องเช่นเดิมนะครับ ก็คือ ต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาด้านใดมากที่สุดนะครับ ก็พิมพ์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ คนละ1คอมเมนต์นะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ร่วมสนุกนะครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ พิมพ์กันเข้ามาคนละ1คอมเมนต์นะครับ อยากให้รัฐบาลช่วยเหลืออะไรนะครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของเงินประกันรายได้เกษตรกรนะครับ เป็นกลุ่มของเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ธกส.ได้โอนเงิน วันนี้แล้วนะครับ รอบที่2ครบแล้ววันนี้นะครับ สามารถตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ได้เลยนะครับ ยังไม่ได้เช็คก็ธกส.โอนเข้าบัญชีวันนี้รอบ2แล้วนะครับ กรณีโครงการประกันรายได้เกษตรกรหรือประกันรายได้เกษตรกรเงินประกันรายได้นะครับ ตรงเนี้ย โดยเฉพาะโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ระยะที่2นะครับ ปีงบประมาณ 2563-64 นะครับ รอบที่2 ซึ่ง การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะครับ พร้อมจ่ายเงินประกันรายได้ล็อต2นะครับ เงินไหลเข้ากระเป๋าเนี่ยเกษตรกรแตะเกือบ 3,000 ล้านบาทเลยนะครับ สามารถไปเช็คกันได้ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่2 ในงวดที่2เนี่ย จะจ่ายให้เกษตรกรชาวสวนยางจำนวน 1 ล้านกว่ารายนะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ย ตกอยู่ที่ 1,323.34 บาทนะครับ โดยได้กำหนด ราคายางพาราอ้างอิงก็คือ ราคายางแผ่นดินเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 36.83 บาทนะครับ กิโลกรัมต่อกิโลกรัม นะครับ ไม่ชดเชยราคาน้ำยางสดอยู่ที่นะครับ 49.83 บาทนะครับต่อกิโล ชดเชยอยู่ที่ 7.17 บาท ต่อกิโลนะครับ และราคายางก้อนถ้วยเนาะ หรือ DRC 50% อยู่ที่ 19.35 บาทต่อกิโลนะครับ ชดเชย 3.65 บาทต่อกิโลนะครับ ก็ทั้งนี้พร้อมโอนเข้าบัญชี เกษตรกรชาวสวนยางได้ภายในวันที่ 28 ธันวาคมนี้นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ก็เริ่มโอนเข้ามาแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับ นางมริกานะครับที่ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเปิดเผยว่า คุณจุรินทร์เนี่ยนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ให้แจ้งเกษตรกร ถึงสิทธิ์ที่ได้รับต่อการ ออกประกาศของการยางแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่2นะครับประจำปีงบประมาณ 2563 ถึง 64 นะครับรอบที่ 2 จากคณะกรรมาธิการกำหนด ราคาเกณฑ์ กลางอ้างอิงโดยประกาศระบุราคากลางอ้างอิงจาก การขาย โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะครับและ หลังวันประกาศนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคือ ภายใน 3 วันนะครับทำการทางธกส.จะทำหน้าที่โอนเงินส่วนต่างงวดนี้นะครับเข้าบัญชีเกษตรกรชาวสวนยางโดยตรงตามสิทธิที่ได้รับ ขณะนี้นะครับชาวสวนยางส่งรายชื่อให้ธกส.ครบแล้วนะครับและก็คาดว่าจะโอนเงินไม่เกินนะครับวันที่ 28 ธันวาคมนะครับซึ่งทันเป็นของขวัญปีใหม่ให้ชาวสวนยางอย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับชาวกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ระยะที่ 2 โอนรอบ 2 ตรงนี้นะครับธกส.ก็ได้ทำการโอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ใครที่มีสิทธิ์ตรงนี้ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คสิทธิ์กันนะครับที่เว็บไซต์ธกส.นะครับ เกษตรกรได้เลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ยางแผ่นดิบ 60 บาทนะครับราคา ยางน้ำสด 57 บาทยางก้อนถ้วย 23 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผม แล้วก็ มีเรื่องแจ้งให้ทราบอีกเรื่องนึงนะครับ เดี๋ยวเรามารับฟังกันเลยครับ นี่นะครับก็เป็นรายละเอียดสำหรับเดือนมกราคมนะครับ ตรงนี้เป็นประจำปี 2564 นะครับไม่ใช่ 63 นะครับแต่ว่าสำหรับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่ถือบัตรนะครับ ก็จะมีเงินเข้าในทุกๆเดือนตามนี้เลยนะครับเพียงแค่ว่าเป็น 2564 นะครับผม ก็ในวันที่ 1 มกราคมนะครับผม จะมีเงินในส่วนของ สำหรับ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ คนละ 200 บาทถึง 300 บาทต่อเดือนนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถกดมาเป็นเงินสดได้นะครับ แล้วก็ผู้รับเงินเนี่ยทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับจะได้รับเงินในส่วนนี้นะครับ300 บาทนะครับก็เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้านะครับ ต่อมาเป็นเงินค่ารถโดยสารสาธารณะเนาะ ก็ ผู้รับเงินเนี่ย ทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ แบ่งเป็นก็คือ ค่ารถโดยสารสาธารณะรถเมล์รถไฟฟ้า500 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ ค่าโดยสารรถบขส.หรือรถทัวร์เนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยเนาะ500 บาทต่อเดือนนะครับและสุดท้ายก็เป็น ค่ารถโดยสารรถไฟฟ้านะครับ500 บาทต่อเดือนนะครับผม ก็เป็นในส่วนของวงเงินรูดซื้อนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเงินลด ซื้อก๊าซหุงต้มหรือ LPG นะครับ ก็โดยรัฐบาลนะครับ แจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รายละ45 บาทต่อเดือนเนาะเป็นระยะเวลา3เดือนนะครับ โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะ หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน3เดือนเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์นะครับสำหรับ วงเงิน ซื้อก๊าซหุงต้มตรงนี้นะครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของวันที่1มกราคมนะครับ2564นะครับ ต่อมาวันที่15มกราคมนะครับ2564เนาะ จะเป็นเงินในส่วนของเงินคืนภาษี นะครับ 5% นะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่เติมเงินเข้าบัตรนะครับ แล้วใช้เงินจากบัตรเนี่ยรูดซื้อสินค้าและบริการ ผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ ก็จะได้ส่วนลดค่าบริการตรงนี้ 5% นะครับเป็นค่าแว็กเนาะ จ่ายผ่านบัตรเนี่ยก็จะได้ เงินคืน 5% นะครับคิดง่ายๆคือเข้าบัตร5บาทนะครับอาจจะไม่มากเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือใช้จ่ายซื้อของเยอะๆทีละเยอะๆเนี่ยก็ ถือว่าได้รับส่วนลดไปนิดนึงนะครับ ต่อมาก็เป็นเงินในส่วนของวันที่ 18 มกราคมนะครับ จะเป็นค่าไฟฟ้านะครับไม่เกิน230 บาทต่อเดือน ต่อครัวเรือนนะครับ ก็คือการต่ออายุ นะครับการช่วยเหลือกับค่าน้ำประปาหรือค่าน้ำไฟฟ้าเนี่ย ผู้ใช้ต้องสำรองเงินจ่ายเองออกไปก่อนนะครับจำนวน230 บาทและ100 บาทนะครับที่เขาจะโอนเงินเข้ามาให้ในวันที่ 18 มกราคมนะครับ ในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผม ก็สามารถรูดซื้อขอไปครับสามารถไปกดเงินมาออกจากตู้ ATM ได้นะครับในส่วนนี้ ต่อมานะครับจะเป็นเงินในส่วนของเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ชัดเจนนะครับวันที่ 22 มกราคมหรือเปล่านะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับเงินเบี้ยความพิการตรงนี้นะครับผม ก็ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับจากเดิมเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะครับ และผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือนนะครับ โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการแล้วนะครับ ก็เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต่อไปประมาณวันที่ ทุกวันที่ 22 ของเดือนนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน จนถึงกันยายน 2564 นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของเบี้ยความพิการ 200 บาทเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็สรุปคร่าวๆให้นะครับก็คือ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับจะได้รับอยู่ที่300 บาทต่อเดือนนะครับและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับ จะได้รับอยู่ที่200 บาทต่อเดือนนะครับ โดยขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าวงเงินที่ได้รับเนี่ยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ วงเงินในส่วนนี้เป็นเงิน การรูดซื้อสินค้านะครับผมรูดบัตรนะครับรูดซื้อสินค้ากับ ร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับคล้ายๆกับ โครงการคนละครึ่งนั่นแหละนะครับ จริงๆก็ใครที่ถือบัตรตรงนี้มานานก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการใช้จ่ายใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นข้อมูล ที่ ยังไม่ได้อัปเดต 100% นะครับเดี๋ยว ถ้าเดือนมกราคมจริงๆแล้วจะมีข้อมูลที่ ออกมาอัปเดต ที่ชัดเจนกว่านี้นะครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันจะออกประจำเดือน ทุกๆครั้งเป็นอย่างนี้นะครับ